พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาธาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนโมพุทธายะยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยัถาพุทธโมนะนะมะพัทะพุทธังธรรมังสังขังขออำนาจบารมีของพระนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบา